กำลังจะกินข้าว วันนี้กินข้าวคลุกปลาทูและน้ำพริกอีแร้งลงเหมือนเดิม เมนูประจำที่กินบ่อยมาก อันนี้แกะปลาทูเรียบร้อยแล้ว แล้วก็คลุกเลย แกะปลาทูใส่ข้าวไปแล้วก็น้ำพริกอีแร้งลง อยากกินทักไปนะ แอท บี เค เค หนึ่ง สาม มีแอดนะ วันนี้รับออเดอร์วันสุดท้ายพร้อมกับสามเกลอ สั่งได้ทั้งสองอย่างนี้ ตอนนี้เจ๊กวางเปิดรับออเดอร์อยู่ไว้ทัน คนก่อน ใช้พลังก่อนฟุ๊บไปตัดต่อ ประมาณนี้นะจ๊ะคลุกเสร็จแล้ว เราก็กินกับผักสดเลย อันนี้เป็นปลาทูนะ น้ำพริกอีแร้งลงก็คือน้ำพริกปลาชิงชัง มันจะออกเป็นรสชาติออกเค็มๆแซ่บๆ ใครไม่กินเผ็ดคืออย่าสั่ง เพราะว่าค่อนข้างเผ็ด แต่จะไม่ออกหวานนะคะ จะออกเป็นแบบเค็มแล้วหวานปลาแรมมากๆ อร่อยมาก เป็นเมนูที่กินแล้วไม่เบื่อ กินแล้วผอม อาทิตย์หนึ่งต้องกินประมาณสองวันอะอย่างน้อยต้องมี อร่อยมากๆ ใครไม่กินปลาทูก็เลือกปลาอื่นก็ได้ค่ะ ปลาอินทรีก็ได้หรือว่ากินกับข้าวไข่เจียวก็อร่อย ดีมาก ใครไม่เคยลองลองดูนะ แล้วสาก็ชอบเอามากินกับข้าวเหนียวอะข้าวเหนียวน้ำหมูอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่ เข้ามาก อร่อยมาก วันนี้ที่ความเปิดรับวันสุดท้ายรีบไปสั่ง เคล็ดลับ ความผอมและแซ่บ เดี๋ยวไปกินต่อก่อนแล้วนะ มาบอกว่าปิดแล้ววันนี้ให้ไปสั่งนะจ๊ะ เอ๊ะ บี เค เค หนึ่งสามสั่งได้พร้อมสามเกลอนะจ๊ะน้ำพริกและสามเกลอสั่งได้วันนี้อีกวันหนึ่งทักไปเลย ไปละบ๊ายบาย